สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้วันสงกรานต์วันแรกนะครับ ผมพามาดูไม้ สวยๆทั้งนั้นเลยครับ นี่เป็น ลูกไม้อาจารย์ปอนะครับ ฟอร์มดีแข็งแรงครับ สวยๆเลยสายแบบสายออกเข้มๆนะครับ พวกชอบใส่ dark 300ครับต้นนี้ นี่เป็นลูกไม้เปิดนะครับ ต้นนี้เอาไป250ครับ มี2ต้นนะ แบบนี้ นี่อีกต้นนะครับ ไม้เปิด นี่เป็นลูกไม้ไก่ครับ ทำมาจากไก่ไม่รู้ว่าไก่อะไรนะ ใบเขาเหมือนไก่ มีอยู่2กระถางครับ กระถางละ250ฟอร์มดีแข็งแรงมากเลยนะครับ นี่ลูกไม้คล้ายงามวงวานครับ250ครับ ราคาให้250เลย นี่ลูกไม้ กัดสีสวยๆเลยครับ ฟอร์มใหญ่นะ ตัวนี้ขอ300ครับ นี่ลูกไม้สายเข้มๆสาย dark ครับ300ลูกไม้กัดสีชมพูครับ เอาไป250ครับ กัดเปอะสีชมพูนะ นี่ต้นนะครับ250นะครับ ผมพาเช็ดกล้อง อันนี้ธิดาแม่กองครับ ใบกลมกิ๊กอย่างนี้เลยนะ ตัวละ250นะครับ มีอยู่3กระถาง สุดปรารถนาครับ เขาแผงกัดเขียวนะ ถ้าตรงปกเลยจะใบสีน้ำตาลครับ แต่เขาก็จะกัดสีอย่างนี้นะ แต่นี้เขาใบสีเขียวครับเขาแผง250ครับ สีกาญจนาครับ ต้นใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับ แต่เขาไม่ป้ายนะ ตัวนี้ไปลุ้นป้ายเอา250ครับ อันนี้ <coughs> อะไรวะสีปาดครับพ่อค้านึกชื่อ สีปาด200ลูกไม้ลายไทยครับ เขาจะกัดสีเปิดๆนะ เวลาเขา ใหญ่เต็มที่แล้ว นี่เขายังเล็กอยู่ครับ เขาอยู่ในฟอร์มกลางๆเอาไป250ครับ ดูตู้นี้มั่งนะครับ อันนี้สีสวรรค์ครับ300จังหวัดกระบี่ครับ250แววมายุราครับ250อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ เนี่ย อันนี้ชื่ออะไรนะ พระพันตา ใช่เลย
หรือวันอะไร
พระนารายณ์
ไม่ได้เอามาจากนั้นอ่ะ
อันนี้พระนารายณ์ครับพ่อค้าจำชื่อไม่ได้มาหลายต้น พระนารายณ์เอาไป300ครับ อันนี้ชมพูทวีปครับป้ายสวยๆเลยนะ ขายอยู่1,300ครับชมพูทวีป นพเก้าครับ นพเก้าด่างทุกใบเลยนะครับเอาไป1,000 บาทครับต้นนี้ สีกาญจนาสีกาญจนาต้นนี้ป้ายนะครับใบใหม่ออกมานี่ป้ายแล้วขายอยู่800ครับ นางสวาหะครับ แม่ของหนุมานนะกัดสีแล้วนะครับ ต้นโตด้วยขายอยู่300ครับ เพชรเจ็ดสีครับ ด่างนะครับด่างทุกใบแต่ยังด่างไม่เยอะ ไปลุ้นด่างเพิ่มมานะครับ ตัวนี้ขายอยู่400ครับ เพชรเจ็ดสีเหมือนกันนะครับ ด่างนะครับ ดูหลอดใหม่หลอดใหม่มาก็ด่างนะทำท่าขาวขึ้นมา เอาไป400เท่ากันเลยครับ อันนี้ณเมืองนนท์ครับแต่เขาแผง หน่อยๆเขาไม่ป้ายนะเขาแผงเป็นดาวเพียงดินครับ ตัวนี้ขายอยู่500ครับกระถาง6 นิ้วนะถังใหญ่แล้วนะครับไซส์ตั้งแม่เลย นี่ครับ ผมดูตู้นู้นไป นี่ครับ นี่ลูกไม้ของอาจารย์ปอนะครับกับสีชมพูต้นนี้ขายอยู่500ครับ โพแก้วครับ โพแก้วพอโตแล้วสวยมากนะครับเขาจะกัดสีชมพูใบแบบสวยมากเลย ตัวนี้ขายอยู่250แล้วกัน นี่เป็นลูกไม้ด่างนะครับ เขาด่างขอบใบ ถ้าต้นด่างจะด่างสวยมากเลยนะครับแต่ต้นนี้เขาด่างน้อยครับด่างไม่เยอะ ต้นด่างทั้งสวนเขาเก็บไว้ครับเขาแบ่งต้นอย่างนี้มาให้ผมขายอยู่500ครับ อันนี้จังหวัดขอนแก่นครับ กับจังหวัดขอนแก่นนะขายอยู่300ครับ เทพอักษราครับเขาด่างนะครับเห็นไหม แต่เขาด่างกาบ ด่างทุกใบนะครับด่างแต่ด่างแค่กาบ ขึ้นใบมาหน่อยๆไปลุ้นขึ้นให้ด่างขึ้นใบเอานะครับผมขายอยู่500ครับต้นนี้ ตัวนี้ไซส์ใหญ่มากออกมานอกตู้ นี่เป็นณเมืองนนท์นะณเมืองนนท์แต่เขาด่างไม่เยอะนะครับ มาดูต้นด่าง
ด่างเหมือนกันครับอาจจะด่างได้
นี่เห็นไหมเขาด่างริมใบด่างนี้ ด่างน้อยๆครับแต่เขาด่างอยู่นะเห็นไหม เขาให้ลูกด่างนะครับตัวนี้เคยแคะหน่อไปแล้ว แต่ยังไม่ได้เซาะหัวนะมีหัวนะครับ ต้นใหญ่นะครับตัวนี้ขายอยู่ 1,500 ครับดู ไซส์โตนะครับ มณีล้อมเพชรแผงครับ มณีล้อมเพชรแผงครับเขาแผงเขียว ตัวนี้ขายอยู่ 1,000 ครับ ไปลุ้นเอานะครับถ้าเกิดเขาด่างมาก็ราคาก็ไปริ้วเลยครับมณีล้อมเพชร ไม้แรงของปีนี้นะครับ เดี๋ยวดูตัวนี้มั่ง อันนี้เป็น นางวิสุดานะครับ วิสุดาต้นนี้ขายอยู่800ครับ นพเก้า 1,500ครับกัดสีชมพูที่สวยนะ ดารานพรัตน์ครับแต่เขายังไม่ป้าย ก็ไปลุ้นป้ายเอานะครับตัวนี้ขายอยู่ 1,000 ครับ นี่เป็นลูกไม้ครับลูกไม้กัดสีชมพูนะ นี่เอาไป200ครับ สีสวรรค์ครับกำลังกัดสีนะตัวนี้250ครับ นี่ลูกไม้กัดสีชมพูนะครับพอจะกัดสีชมพูขึ้นเรื่อยๆ250ครับ อันนี้สุชาดาครับ เอาไป เอ๊ะตัวนี้ก็วิสุดาครับ วิสุดา
นางวิชุดา
วิสุดาครับ300สีสวรรค์ครับกำลังกัดสีนะ250อันนี้อะไรนะพี่นะลืมชื่อ
รับนรินทร์
ซับนรินนะครับ
500 บาท
เท่าไหร่
500 บาท
500 บาทครับพี่
เป็นบอลด่าง
บอนด่างนะครับซับนริน เจ้าจักรพรรดิครับ ด่างทุกใบนะ500 บาทครับ พระนารายณ์ครับกอใหญ่นะครับต้นนี้เอาไป300ครับต้นนี้ไซส์เบลอเลย พี่นับปิดเดี๋ยว
ซับนรินครับซับนริน จะล้มเฮ้ย เป็นโชค
นี่เป็นลูกไม้เกาะเกร็ดนะครับ ลูกเกาะเกร็ดนะครับมีอยู่4กระถางนะครับกระถางละ200แคปแล้วส่งรูปให้ผมได้นะครับถ้าชอบต้นไหน
จากเมืองอีสานบ้าน
สมิงพระรามครับ250ไซส์โตนะ นกรัตนจักรครับ250เหลืองรัตนาครับ น่าจะมี2ต้นนะครับ กระถางนี้มี2ต้นนะเหลืองรัตนาไป250ครับ อันนี้ไม้มีชื่อครับพ่อค้าจำชื่อไม่ได้ ขายอยู่250ครับ นกสดายุครับ นกสดายุเอาไป250ครับเท่ากันเลย สีป่า200โกเมนครับ250ทับทิมเมืองจันทร์ครับ เอาไป250ครับ สีป่านมีอยู่2กระถางนะ ทับทิมเมืองจันทร์นี่กระถางนะครับ กระถางนี้โตหน่อยครับกระถางนี้ขอ300เพชรพันล้านครับกำลังกัดสีนะกระถางละ100ครับเพชรพันล้าน เผื่อใครยังไม่มีนะครับ นี่เป็นลูกไม้ ลูกไม้กัดสีสวยๆเลยครับตัวนี้เอาไป250ตัวนี้เอาไป200ครับ นี้200นะครับ เข้มๆเลยครับ อันนี้ลูกไม้กาบครับ แต่เขากลับอย่างกระสายลุงเลยนะครับใบใหม่ออกมา เทพเลยครับเอาไปขอ300ครับลูกไม้กาบต้นนี้ นี่ก็ลูกไม้กาบครับ200นี่ก็กาบนะครับกาบกัดสีชมพูกระถางละ250เลยครับมี2กระถางนะอันนี้ กาบอันนี้200ครับ ลูกไม้อาจารย์ปอครับอันนี้200อันนี้ก็ลูกไม้กัดสีชมพูนะครับ ทรงดีนะครับเอาไว้200ครับ ตัวนี้250ครับกัดสีชมพูลายๆนี่ลูกทาดบางแก้วครับใบกลมๆครับ300ครับลูกทาดบางแก้ว นี่ก็ลูกทาดบางแก้วนะ เหลืออยู่4กระถางนะครับลูกทาดบางแก้ว เซตนี้ก็หมดแล้วนะครับ กระถางละ300นะครับ ทองพันช่างครับต้นนี้กำลังกัดสี250กัดสีสวยแล้วครับ300นี่ก็ต้นใหญ่ครับขาย300เหมือนกันเลยต้นใหญ่เบ้อเร่อเลยครับทองพันช่าง สาวาลิน250นกสุดแสวงครับเอาไป250ครับ อันนี้ ลืมชื่อครับพี่โบ
อินทรังสรรค์
อินทรังสรรค์นะครับเจ้าของสวนเขาบอกว่าชื่ออินทรังสรรค์ เอาไป250ครับ มงคลสยามครับเขาจะป้ายแดงป้ายเขียวนะแต่ต้นนี้ไม่ป้ายครับไปลุ้นป้ายเอาขายอยู่250ครับ สมิงพระรามครับมีอยู่2ต้นนะ200ครับเอาไปต้นละ200กำลังกัดสีครับ เสือพานครับ เสือพานมีอยู่2กระถางนะกระถางละ200ครับ นี่เป็นลูกไม้ครับ ไซส์โตนะครับขอต้นละ150พอครับลูกไม้แบบนี้คล้ายๆสุดรักครับแต่เขาเป็นลูกไม้นะ เหมือนสุดรัก แต่ว่าขายแค่150ครับ150นะครับ นี่ก็เสือพานนะครับ200มีลูกไม้ครับสายแบบเข้มๆหน่อยนะ200นะครับ ต้นนี้ก็เอา200นะครับลูกไม้เป็นไม้ใบกัดสีพื้นๆนะครับ200นี้ลูกไม้นะครับ ไซส์โตนะครับใบเบ้อเร่อเลยครับลูกไม้ ขอ250ครับ อันนี้ก็ลูกไม้ครับ150ต้นนี้ ลูกไม้อาจารย์ปอครับกัดสีชมพู250ครับ ต้นนี้ไม้มีชื่อครับ จำชื่อไม่ได้ครับ250ลูกไม้อาจารย์ปอครับ200กบในเครื่องปั่นมีอยู่2กระถางนะ กระถางละ150พอครับ ไซส์โตแล้วนะครับกบในเครื่องปั่น มาดูด้านนี้มั่ง
เทพอัปสรา
นี่มีเทพอัปสราครับดู
1,200
ขายอยู่1,200นะครับ
ต้นเล็ก อันนี้ต้นใหญ่
นี่ต้นใหญ่เท่าไหร่ครับต้นใหญ่
ขายที่1,600ครับ
ต้นใหญ่1,600ครับด่างสวยนะ
นี่นพเก้าต้นใหญ่ครับ ขายที่
ปะเก้าครับกัดสีชมพูสวยๆเลยนะขายอยู่1,500ครับ
1,500ครับ ขาย 1,500มีต้นเล็ก
ตัวเล็กเท่าไหร่ครับ
เอา1,300ครับ
ตัวเล็กขายอยู่1,300นะครับ อันนี้เทพใส่ลุงครับ
ใส่ ขายที่3,200
3,200นะครับเทพใส่ลุง
นี่เรนูนครครับ เปิดที่2,200ครับ
เรนูนครครับ 2,200นะครับเรนูนครด่างเทพๆเลยนะครับ
นี่มงคลปฐมครับ
มงคลปฐมครับ
เปิดที่1,600ครับ
เปิดที่1,600นะครับมงคลปฐมด่างโคตรเทพเลยครับ
นี่ท่าบางแก้ว
นี่ธาตุบางแก้วนะครับ กัดด่างชมพูนะครับกัดชมพูสวยๆเลย เอาไป 5,500ครับ โอเค ครบทุกต้นแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วยนะครับกบบอลสี ฝากเบอร์โทรด้วยนะครับเผื่อใครสนใจต้นอะไร 0855984392 นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เป็นลูกค้าและเข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับ